สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับสวนมะละกอนะครับ มะละกอที่เราปลูกไว้ทานเองนะครับ แบบนี้นะถ้าเหลือทานแล้วค่อยขายนะครับ เราจะมาดูปัญหาของมะละกอกันท่านใดปลูกมะละกอแล้วมีปัญหาแบบนี้บ้างนะครับ ที่บ้านท่านเห็นไหมครับเนี่ย ใบแบบนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับใบแบบนี้นะ เห็นไหมครับนี่นะครับ ต้นหนึ่งแล้วนะมาดูต้นนี้ครับ นี่ครับ ดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับใบหงิกๆนะแบบนี้นะครับ ใบหงิกๆแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ด้วยแล้วก็บอกสาเหตุด้วยนะครับ อันนี้ก็ นะเป็นน้อยมาดูอันนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับดูใบที่รีบเรียวเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหม ใบจะไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขาเห็นไหมครับ ดูต้นใหญ่ที่มีไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกถึงสาเหตุว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะ ผมจะมาบอกนะครับอันนี้คือสวนมะละกอผมปลูกไว้ทานเองนะครับผมไม่ได้ปลูกไว้ เพื่อจำหน่ายนะเพื่อขายอะไรนะครับถ้าเหลือจากทานแจกญาติพี่น้องแล้วก็ นะครับคอยแบ่งปันไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะเห็นไหม พวกนี้นะครับ สาเหตุนะครับหลักๆเลยนะครับของการที่เป็นใบหงิกใบงอของมะละกอแบบนี้นะครับ มันจะเกิดจากเชื้อรานะครับ มันจะเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่ง นะครับที่มาเข้าเล่นงานนะครับ มะละกอของเรานะครับ น่าจะเข้ามาจากรากนะครับ เนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับวิธีการแก้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้ถ้าเราดึงได้ก็ดึงออกไปเลยครับเนี่ยพวกนี้นะครับเอาออกไปเลยนะ วิธีการแก้เบื้องต้นนะครับเราลองดูถ้าเขาเป็นไม่เยอะนะครับ เป็นไม่เยอะนะ อย่างนี้นะครับ เป็นไม่เยอะแต่ของผมเนี่ยเริ่มเป็นเยอะแล้วนะครับก็นะครับวิธีแก้เบื้องต้นคือถ้าท่านใดทำ นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ใช้ได้นะครับ ใช้เป็นปริมาณเข้มข้นเลย ราดลดลงไปเลยนะครับ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่ได้ทำไว้นะครับก็ใช้เป็น ไตรโคโดมาที่เป็นเชื้อราดีนะครับไม่ใช่สารเคมีนะครับไตรโคโดมาเนี่ยจะไม่มีอันตรายต่อทั้งคนและสัตว์นะครับ เป็นเชื้อราดีซึ่งจะ ลงไปเนี่ยจะไปฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้กลับมาเป็นเชื้อราดีนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบทางรากหรือระบบทางต้นนะครับ ไตรโคโดมาเนี่ยครับหาซื้อได้ตามนะครับ เดี๋ยวนี้มีหลายร้านนะครับร้านจากอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเขาก็ทำเองนะครับ แล้วก็เอาออกมาจำหน่ายให้เราในราคาไม่แพงนะครับก็กิโลกรัมหนึ่งผมซื้อมาก็อยู่ประมาณ100 กว่าบาท ไตรโคโดมาเนี่ยมันเป็นเชื้อราดีนะครับมันไม่ใช่สารเคมีนะย้ำนะครับ มันไม่ใช่สารเคมีเราใช้ได้กับสวนปลอดสารเราได้นะครับนะเพราะว่ามันจะไปทำให้เชื้อราในดินที่เป็นเชื้อราไม่ดีกลับมาเป็นเชื้อราดีนะครับ แล้วเขาก็จะทำให้พวกนี้หายนะครับ อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับรอยขาวๆเนี่ยนะครับ ไตรโคเดอร์มาวิธีการใช้นะครับพี่น้องจะต้องแช่ไว้นะอย่างน้อยก็2ชั่วโมงหรือ1คืนนะครับก่อนผมจะเอามาราดนะครับเนี่ยผมเพิ่งราดเมื่อสักพักนี่เองครับตอนเช้ามืดนะเมื่อกี้เนี่ยครับเสร็จแล้วเพราะมันมีหลายต้นนะนี่ก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องดูว่านะครับมะละกอบางท่านปลูกมือใหม่ปลูกไว้ทั้ง5ต้น10ต้นข้างๆบ้านหรือมีทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวที่มีแดดถึงท่านก็ปลูกได้นะครับมะละกอดีมากๆมีประโยชน์ดีนะครับปลูกติดไว้นะ ทานทั้งดิบทั้งไม่ทั้งสุกได้ประโยชน์หมดนะครับ เวลาเกิดใบหงิกอย่างนี้ส่วนใหญ่โรคที่เขาเป็นนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับไม่ค่อยมีอย่างอื่นนะครับนะ เวลาเป็นอย่างนี้ท่านสังเกตเลยถ้าใบเขาหงิกงอไม่งามดีแบบนี้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมมันแปลกแล้ว นะครับพี่น้องก็ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะก็ไตรโคโดมานะครับซื้อมาได้เลยจะมีขนาด100กรัม200กรัม500กรัม1กิโล เอามาแช่น้ำในปริมาณ50กรัมนะครับ50กรัมนะต่อน้ำ10ลิตรนะผมจะแช่แบบนั้นนะครับผมใช้แบบนั้นนะ50กรัมน้ำ10ลิตรแล้วก็แช่ไว้1คืนนะครับ พี่น้องจะแช่2ชั่วโมงขั้นต่ำก็ได้นะพอแช่แล้วคนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันก่อนใส่ลงไปเนี่ยเอาไตรโคโดมาใส่ ในน้ำในบัวไว้ใน10ลิตรเนี่ยเราคนให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย2ชั่วโมง นะครับแล้วผมทิ้งแต่ผมเนี่ยผมทิ้งไว้1คืนนะครับแล้วพอเช้าก่อนจะรดเนี่ยผมก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เข้ากันเลยแล้วก็ใส่บัวรดนะครับเพราะผมจะผสมใส่ถังไว้เยอะนะครับแล้วก็รดทีละหลายต้นนะครับเพราะว่าบัวหนึ่งมันจะได้แค่10ลิตร เราก็ตักมาแล้วก็มาราดรดนะครับวิธีการราดรดนะครับไตรโคโดมานะกับมะละกอนะราดรดตั้งแต่ยอดนะครับยอดใบที่เป็นทุกใบนะครับเนี่ย ทุกใบเห็นไหมครับ เดี๋ยวไตรโคโดมาเนี่ยเขาจะจับเป็นคราบแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับจะจับอยู่ที่ใบอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะดูดซึมเข้าไปเองนะครับเขาจะไปรักษากันเองนะครับเนี่ยก็ประมาณ1อาทิตย์นะ1อาทิตย์1อาทิตย์1อาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นนะครับ แต่เราต้องนะเราต้องทำให้ทันนะครับทำให้ทันก็หมายถึงว่า ถ้าเห็นอาการปุ๊บอย่าปล่อยให้เป็นเยอะนะครับอย่าปล่อยให้เป็นทุกใบอย่าปล่อยให้โรยแล้วตายเลยนะครับผมบอกให้พอแห้งมากๆโรยมากๆต้นเหี่ยวเฉาตายไปเลยถ้าเราไม่รักษานะครับเชื้อรานี่สำคัญนะมันชอบเล่นงานทุเรียนนะครับ ถ้าเราเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยเรามาลดราดนะครับถ้าเที่ยวแรกอาทิตย์2อาทิตย์แล้วดูยังไม่หายยังเป็นอีกเราซ้ำได้ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ปริมาณเท่าเดิมนะครับเนี่ย แล้วก็เอามาราดรดนะครับเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นครับ แล้วอีก2เดือนเนี่ยเดือน2เดือนเขาก็จะให้ผลผลิตเราแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะเห็นไหมครับเนี่ยของผมเนี่ยอีก2เดือน2เดือนเขาให้ผลผลิตผมแล้วนะ เนี่ยครับก็มีแค่นี้นะครับวิธีการรักษา เชื้อราในต้นมะละกอนะครับเนี่ยมีแค่นี้นะพี่น้องนะลองดูนะครับ ผมก็นะศึกษานะครับมือใหม่นะครับก็เรียนรู้ดูต้นนี้ครับเนี่ยให้ชมหน่อยนะครับงามแล้วนะครับดูครับเริ่มมีดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้ผลเขาแล้วนะครับเนี่ยผมปลูกพันธุ์แขกดำไว้นะครับเพราะว่าแขกดำเนี่ยนะครับตำดิบได้อร่อยนะครับแล้วก็สุกก็อร่อยมากมีประโยชน์นะครับแล้วก็มีประโยชน์ปลูกติดไว้นะครับ ก็วันนี้นะครับเนี่ยผมนำนะครับสาระมาฝากนะเรื่องนี้เลยเช้าเลยนะครับทำกับตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องดูเลยนะครับเผื่อมีประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะขอบคุณพี่น้องนะครับที่ดูจนจบนะครับฝากนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านอื่นด้วยนะครับถ้าจะให้ดีพี่น้องจะสนับสนุนช่องก็นะครับสมัครสมาชิกได้นะครับผมก็เพิ่งนะครับเข้าไปนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ผ่านเป็น creator นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยถ้าจะสนับสนุนช่อง ผมก็จะหาข้อมูลดีๆนะครับ เพื่อมาพัฒนานะครับ แล้วก็ศึกษาแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องดู ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็นะครับกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ